นั่นคือ Wisp หรือเปล่า ตอนที่หนึ่งโชคชะตาเผชิญหน้าสำหรับผู้เพาะปลูกของโลกมากุยวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการปรับปรุงการเพาะปลูกของตัวเองให้เร็วขึ้นคือการดูดซับพลังงานของวิสไพเนื่องจากสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานบริสุทธิ์พลังงานของพวกเขาบริสุทธิ์มากและง่ายต่อการดูดซึมแม้ว่าจะไม่แนะนำให้ทำก็ตามดังนั้น ไม่สำคัญว่าพลังงานของมันจะบริสุทธิ์เพียงใดในฐานะที่เป็นรูปแบบชีวิตที่ชาญฉลาดแต่วิสไพก็ยังมีพลังงานที่แตกต่างจากสวรรค์และโลกซึ่งยังคงมีข้อบกพร่องหากใช้เพื่อการเพาะปลูกแน่นอนสำหรับชีวิตอื่นๆก่อตัวขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์อสูรก็ยังคงเป็นเรื่องธรรมดาในการใช้วิสไพแน่นอนว่าการใช้วิสไพอย่างต่อเนื่องอาจทำให้รากฐานที่สั่นคลอนแต่สำหรับดาวเคราะห์ที่ผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งแทบจะไม่ผ่านขั้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ข้อบกพร่องดังกล่าวจะไม่ถือว่าสำคัญตราบใดที่คุณไปถึงขั้นการสร้างแกนกลางคุณสามารถทำได้อยู่แล้วถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนพระเจ้าโดยผู้คนเนื่องจากเป็นเช่นนั้นทำไมต้องกังวลกับผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายของการใช้ตัวกรองสำหรับความรู้สึกของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนั้นใครจะสอนอ ด้วยวิธีที่สะดวกสบายเช่นนี้ในการปรับปรุงการเพาะปลูกให้เร็วขึ้นจึงแทบไม่มีใครในโลกนี้ที่มองว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอีกต่อไปเนื่องจากการล่าวิสไพที่เลือกปฏิบัติจำนวนของพวกมันจึงลดลงเหลือน้อยกว่าหนึ่งในพันของจำนวนเดิมจากเมื่อหลายพันปีก่อนด้วยเหตุนี้ราคาในตลาดจึงพุ่งสูงขึ้นซึ่งทำให้นักล่าสัตว์ฉลาดมากขึ้นไปยังที่อยู่อาศัยของพวกเขาและป่าเคที่ก็เป็นหนึ่งในนั้นในป่าเคที่ทางตอนเหนือของทวีปยูนวิสไพกำลังวิ่งเพื่อชีวิตของมันนั่นคือถ้าคุณพิจารณาการลอยตัวด้วยความเร็วสูงในรูปแบบของการวิ่งเพื่อเริ่มต้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองคอรุนได้ผ่านสถานการณ์เช่นนี้มาแล้วยิ่งราคาของกำเน่าในตลาดสูงขึ้นเท่าใดนักล่าในป่าเคที่ก็มีจำนวนมากขึ้นด้วยโชคหรือจากประสบการณ์คอรุนได้ปลดเปลื้องตัวเองจากพวกเขาไม่กี่ครั้งแต่วันนี้ดูเหมือนโชคของคอรุนจะสิ้นสุดลงหลังจากใช้กลยุทธ์การยิงที่แน่นอนหลายครั้งในการซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำและปล่อยให้กระแสน้ำพัดพาเขาไปเขาไม่ได้สังเกตว่าเขาถูกติดตามอยู่แล้วในความเป็นจริงมันไม่สามารถทำได้แม้จะเรียกว่าโชคไม่ดีอีกต่อไปเนื่องจากจำนวนวิสไพที่เหลืออยู่นักล่าจึงได้พัฒนาวิธีและเครื่องมือใหม่มือใหม่สำหรับการล่าสัตว์ตัวเล็กๆโดยมีไม่กี่ตัวที่มีให้นักล่าไม่สามารถปล่อยให้ตัวเล็กหนีได้อีกต่อไปพวกเขา มีมูลค่ามากเกินไปในขณะนี้ได้กลายเป็นตลาดที่มีความต้องการสูงเกินไปและแม้ว่าคุณจะมีเงินแต่คุณก็ยังไม่ได้อะไรเลยคอรุนไม่รู้ว่าพวกนักล่ายังคงตามมาหาเขาครั้งแล้วครั้งเล่าหลังจากการติดตามทั้งวันเขาเริ่มเหนื่อยล้าแม้ว่าวิทไพจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานแต่พวกเขาก็ยังต้องดูดซับพลังวิญญาณจากสวรรค์และโลกซึ่งถือได้ว่าเป็นอาหารของพวกเขาแต่เขาไม่มีเวลาทำเลยในที่สุดนักล่าก็พาเขาไปสู่ทางตันเขาสามารถได้ยินแนวทางของพวกเขาในระหว่างการตามล่าเขาได้ยินว่าพวกเขากลด่าเขาหลายครั้งทุกครั้งที่เขาหนีแต่สิ่งที่ทำให้เขาเกลียดพวกเขาจริงๆคือวิธีที่พวกเขาพูดกับเขาฟักถุงเงินนี้ลื่นเกินไปทองคำแท่งลอยอยู่ที่นี่หลังจากเขา อือตัวโปรโมชั่นของฉันหนีอีกแล้วไม่เต็มใจเพียงเพราะฉันเกิดมาเป็นวิสไพ ทำไมทุกคนถึงมองว่าฉันไม่มีอะไรมากไปกว่าทรัพยากรการเพาะปลูกหรือเงิน ฉันทำอะไรเพื่อที่จะได้รับมันทำไม ฉันหนีมาตลอดฉันคิดเสมอว่าตราบใดที่ฉันยังหนีฉันก็จะรอดแต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็คือพลัง นักล่าจำนวนมากอายุประมาณสามสิบเดินออกมาจากหลังต้นไม้มีรอยยิ้มบนใบหน้าฮิฮิ นายน้อยคุณทำให้เรามีปัญหามากมายรู้ไหมหลังจากพูดแบบนั้นก็มีร่างอีกหลายตัวปรากฏขึ้นรอบตัวเขาเขาไม่มีที่จะไปอีกแล้วเขาอดคิดไม่ได้ดูเหมือนว่าตอนนี้จะจบลงแล้วจริงๆฉันอาจจะกระจายแก่นของตัวเองออกไปมันจะดีกว่ากลายเป็นเครื่องมือเพาะปลูกของใครบางคนหากการเกิดใหม่มีอยู่จริงฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันจะไม่หนีไปอีกต่อไปฉันจะเข้มแข็งและแสดงให้ทุกคนเห็นอย่างแน่นอนว่าคุณไม่สามารถมองข้ามฉันเพียงเพราะฉันเป็นวิสไพ นักล่าสังเกตเห็นว่าพลังงานของวิสไพเริ่มจางหายไปและยิ้มให้ปีศาจพยายามฆ่าตัวตายต่อหน้าเรา เราจะปล่อยคุณไปแบบนั้นได้อย่างไร คุณค่าของคุณใหญ่เกินกว่าที่เราจะอนุญาตให้คุณทำเช่นนั้น โยนตาข่ายจิตวิญญาณตาข่ายแห่งจิตวิญญาณนี้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับการล่าสัตว์อย่างแน่นอนมันไม่ใช่ครั้งแรกที่วิสไพตัดสินใจที่จะสลายแกนกลางของพวกมันแทนที่จะถูกจับดังนั้นกลุ่มนักล่าจึงได้พัฒนาเครื่องมือทางจิตวิญญาณนี้มานานแล้วซึ่งสามารถปิดผนึกได้อย่างสมบูรณ์ความสามารถในการควบคุมพลังงานของวิสไพทำให้พวกเขาไม่สามารถกระจายตัวได้จิตใจของคอรูนว่างเปล่าไปชั่ววินาทีเขาพยายามหลีกเลี่ยงตาข่ายเขาไม่ยอมให้ตัวเองกลายเป็นลูกปัดเพาะปลูกคนอื่นแน่นอน แต่พวกนักล่าเตรียมพร้อมพวกเขาคาดหวังว่าเขาจะหลบและเหวี่ยงอวนมากขึ้นปิดผนึกเส้นทางหลบหนีทั้งหมดขณะที่มุ้งกำลังจะล้มเขาคอรูนก็ได้ยินเสียงเด็กๆดังมาจากด้านหลังคุณบาดดี้ ทำกับผู้ชายน่ารักน่ารักแบบนั้นได้ยังไง ทันใดนั้นคอรุนก็รู้สึกได้ถึงคลื่นพลังงานที่ส่งผ่านเขาไปกระทบตาข่ายจิตวิญญาณตาข่ายกลายเป็นผงทันทีในไม่ช้าก็ถูกลมพัดหายไปพวกนักล่าหน้าซีดเซียวมันไม่เหมือนกับพวกมันที่ทำลายตาข่ายจิตวิญญาณไม่ได้แต่นับประสาอะไรกับการที่มันทำได้โดยไม่ต้องเข้าใกล้มันถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นเช่นนั้นก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะบดขยี้มันเป็นผงเพื่อทำอะไรบางอย่างได้เช่นนั้นพวกเขาจะต้องเป็นอย่างน้อยที่สุดในขั้นตอนการสร้างหลักและนั่นก็อาจไม่เพียงพอในไม่ช้าพวกเขาก็เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆอายุไม่เกินเก้าหรือสิบขวบบินมาจากหลังวิสไพใบหน้าของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอโกรธมากแค่ไหนแต่ในสายตาของคอรุนเขาอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเธอดูน่ารักขนาดไหนคอรุนเป็นคนตัวเล็กไม่ใช่แม้แต่มนุษย์ที่จะเริ่มต้นด้วยเพราะเขาคิดว่าเธอดูน่ารักใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าถึงแม้จะยังเด็กมากแต่สาวน้อยคนนี้ก็มั่นใจว่าจะกลายเป็นความงามที่แท้จริงในอนาคตเธอมีผมยาวที่ลุกเป็นไฟผิวขาวเนียนมากโดยมีไขมันลูกเล็กๆน้อยๆที่เด็กทุกคนมีอายุประมาณนั้นไม่ได้ลดความน่ารักของเธอลดลงเลยมองตรงไหนไม่มองนะเองอธิบายละเอียดยิบเลยไม่นานหัวหน้านักล่าก็กลับมาหาตัวเองและโค้งคำนับทันทีแม่หญิงน้อยคนนี้มีอะไรที่ชูช่วยคุณได้ไหมผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังร้องไห้ฟูมฟายคุณรังแกเขาทำไม ไม่เห็นเหรอว่าเขากลัวนักล่าและหัวหน้าถึงกับผงะ ป่วยอีหยังวะพวกเราเป็นนักล่าตัวฉกาจแน่นอนว่าเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อชวนมันดื่มชาใช่ไหม เห็นได้ชัดว่าหัวหน้าเก็บความคิดนี้ไว้เพื่อตัวเองผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ตรงหน้าเขาสามารถบดขยี้พวกเขาให้แหลกเป็นชิ้นๆได้ด้วยนิ้วเดียว เราไม่รู้ว่าหนูน้อยคนนี้เป็นเพื่อนของผู้หญิงคนนี้เราขอโทษอย่างสุดซึ้ง พวกคุณทุกคนขอโทษผู้หญิงคนนี้และเพื่อนตัวน้อยของเธอโดยเร็วนักล่าคนอื่นๆเข้าใจสถานการณ์ในทันทีผู้นำของพวกเขาคือผู้บ่มเพาะพลังการควบแน่นคีขั้นที่เจ็ดสำหรับทัศนคติของเขาที่เปลี่ยนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นนั้นใครๆก็สามารถจินตนาการได้แล้วว่าผู้หญิงตัวน้อยอายุ เก้าถึงสิบ ปีนั้นแข็งแกร่งเพียงใดเมื่อเทียบกับผู้นำของพวกเขาหากจะพูดถึงสำหรับเด็กผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเธอจะแข็งแกร่งขนาดนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องคิดมากเพื่อให้รู้ว่าเธอมีภูมิหลังที่น่ากลัวอย่างแน่นอนนักล่าทุกคนรีบขอโทษพวกเขาจะไม่กล้าทำเช่นนั้น หัวหน้านักล่าหันกลับมามองหญิงสาวด้วยรอยยิ้มแม่หญิงน้อยเราจะไม่รังแกเขาอีกต่อไปฉันหวังว่าคุณจะปล่อยเราไปได้ไหมพึ่ม ดูเหมือนว่าคุณทุกคนเสียใจกับการกระทำของคุณฉันจะปล่อยคุณไปอย่าทำแบบนั้นอีกต่อไป หัวหน้าฮันเตอร์ไม่กล้าตำหนิแน่นอน ทุกคนเราจะกลับไป นักล่าออกไปทันทีหนึ่งในผู้ใต้บังคับบัญชาของหัวหน้าอดไม่ได้ที่จะกระซิบเจ้าสู้ผู้หญิงคนนั้นคือใครฉันไม่รู้แต่เธอไม่ใช่คนที่เราสามารถยั่วยุได้ไม่ใช่เธอไม่ใช่ภูมิหลังของเธอรับฟังวันนี้เราไม่เห็นอะไรเลยพวกคุณเข้าใจหรือไม่ใช่ กลับไปที่นั่นในสถานที่กำบังและหญิงสาวเธอมองกลับไปที่คอรุนด้วยรอยยิ้มเอาละพวกเขาจะไม่ทำสิ่งเลวร้ายกับคุณอีกต่อไปฉันชื่อหวังเฟยเฟยคุณชื่ออะไรคอรุนยังคงเว้นระยะห่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้วเขากำลังจะกลายเป็นแหล่งเพาะปลูกแต่เด็กคนหนึ่งไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้คืออะไร คารุนต้องการตอบคำถามของเด็กหญิงแต่ในขณะที่เขากำลังจะทำเขาก็ได้ยินเสียงของชายชราจากด้านข้างของเขาเฟยเฟยการซ่อมแซมยานอวกาศสิ้นสุดลงแล้วได้เวลาไปคอรุนเกือบจะโดนโจมตีอย่างหนัก ผู้ชายคนนี้มาจากไหนอีกด้านหนึ่งเฟยเฟยดูเศร้าแล้วเราเพิ่งลงจอดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วฉันไม่มีเวลาไปไหนมาไหนเลย ชายชราตวัดเธออย่างรวดเร็วเฟยเฟยนั่นไม่ใช่พฤติกรรมของสตรีตระกูลหวังเมื่อเรากลับมาคุณสามารถเล่นได้มากเท่าที่คุณต้องการแต่สำหรับตอนนี้เราควรจะเดินหน้าต่อไปเรายังอยู่ห่างไกลอย่าทำให้ฉันติดต่อกับพ่อของคุณทันทีที่เธอได้ยินเกี่ยวกับพ่อของเธอเธอก็หยุดและพยักหน้าเธอกลัวพ่อของเธอมากและไม่กล้าทำให้เขาโกรธเธอกำลังจะจากไปเมื่อเธอจำได้ว่ามีคนอยู่ข้างๆพวกเขาลุงถ้าฉันไปแบบว่าคนเลวพวกนั้นจะกลั่นแกล้งเขาอีกเขาไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เราจะพาเขาไปด้วยได้ไหมความคิดของคอรุนรู้สึกเหมือนเขาถูกกระแทกด้วยแสง ฉันจริงหรือปัญญาประกาศเดี่ยว